มาเป็นกรรมการไอ้กับเป็นเทรนเนอร์เป็นยังไงบ้างเจอน้องๆแต่ละท่านวันนี้
ค่ะ โอ้วันนี้ก็ Thai Supermodel ปี 2024 ค่ะ ได้กลับมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็แนะนำน้องๆในเรื่องของการเดิน น้องๆเก่งมากค่ะ ก็เรียกว่ามีความพร้อม คือพร้อมขึ้นเวทีแหละ อยู่ที่ว่าณถึงตรงนั้นน่ะแต่ละคนจะแสดงพลังของตัวเองออกมากันในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราก็แชร์ในมุมของการที่เราทำงานมาเนี่ยแหละ แล้วก็อะไรที่เราควรเตรียมควรมีอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้เราพร้อมที่สุดในวันที่เราต้องขึ้นเวที
ในออนไลน์บอกว่าทั้ง30กว่าคนผู้หญิง20กว่าคนเนี่ยลุกน้องแพนหมดเลยหน้าบล็อกเดียวกันเลย
ว้า
จริง
โอ้ยจริงเป็นหน้าแบบเด็กรุ่นใหม่ใช่ไหมคะ
เป็นยังไงถ้า
<laughs> โอ้ยน้องๆก็เป็นวัยใสค่ะ จริงๆก็เป็นแบบรุ่นใหม่ น้องๆก็จะเขาเรียกว่าหน้าก็จะมีโทนๆอาจจะมีความหมวยบ้าง มีความเข้มบ้างก็สลับแล้วแต่โซนไปอะไรเงี้ยค่ะ พี่แพนอาจจะยังพอดูกลมกลืนกับน้องๆได้ไหมคะ <laughs> เนียนๆกันไปค่ะ แต่น้องๆเก่งมากค่ะ
ให้กำลังใจน้องๆก่อน
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆ Thai Supermodel นะคะ 2024 ทุกๆคน แพนว่าสำคัญที่สุดคือทำอย่างเต็มที่และทำอย่างมีความสุขค่ะ เดี๋ยวสิ่งนั้นน่ะมันจะออกมาเอง ก็พี่แพนเป็นกำลังใจให้แล้วก็รอเชียร์ค่ะ
แล้วอย่างไรบ้างบางกระแสที่แบบเขาบอกในออนไลน์เขาบอกว่าถ้าจะมาไทยซุปอะต้องเป็นแบบ
ได้เลย
feel พี่แพนเค้กต้องพิมพ์พี่แพนเค้กเท่านั้นถึงจะได้อะไรเงี้ยอยากจะฝากอะไร
โอ้จริงๆ
เป็นไอคอนไปแล้ว
ถึงน้องๆต่อไปที่จะมาปีหน้าไหมครับ
จริงๆแล้วสำหรับ Thai Supermodel แพนว่าโดยพื้นฐานหลักก็คนที่เป็นนางแบบก่อนในอันดับแรกเนาะแต่เป็นนางแบบแล้วอาจจะมีโอกาสทำอะไรอย่างอื่นได้อีกในโอกาสต่อๆไป อันนี้แพนว่ามันก็คือสิ่งที่น้องๆจะได้พัฒนาตัวเองต่อไป แต่ในการเริ่มต้นนะคะแพนว่าการเป็นนางแบบคือสิ่งที่เรามองหาเพื่อไปทำงานในการทำงานจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งน้องๆแต่ละคนก็จะมีสไตล์มี character มีความโฉบเฉี่ยวที่แตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยแต่คือทุกคนน่ะเด่นกันคนละแบบ แต่มันอยู่ที่ว่าในวันที่คุณขึ้นโชว์ตรงนั้นน่ะใครจะทำได้ดีที่สุด หรือเห็นความเป็นตัวตนของเขาที่มัน shining ออกมาได้มากที่สุดแพนว่าอันนั้นคือแค่ point ในวันประกวดเนาะแต่ในนะถ้าคุณมีโอกาสได้ไปทำงาน ทุกคนมี character ของตัวเองอยู่แล้วค่ะ
ให้กำลังใจน้องๆก็ฝากที่2เลย
ได้ค่ะ ก็ฝากติดตาม Thai Supermodel 2024 นะคะ วันที่ 2 ตุลาคมนี้ค่ะ สองทุ่ม 35 ช่อง 7 HD ค่ะ ก็ฝากติดตามน้องๆด้วย